เมืองทองเนื้อก้าว มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำ งามล้ำน้ำใจ
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือสกร.ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ตั้งอยู่ที่เลขที่ 22 ตำบลประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 11 ไร่
บริหารงานโดยนายอภิชาติโชติแสงทองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นางสาวนันทยามากเจริญ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำหน้าที่กำกับดูแล ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน อำนวยความสะดวกและแนะนำการปฏิบัติหน้าที่ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอระดับตำบลและศูนย์การเรียนรู้ในพื้นที่ ทั้งในด้านวิชาการ ด้านเทคโนโลยีที่จำเป็นในการส่งเสริมการเรียนรู้ การบริหารงานและการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในด้านวิชาการ ด้านเทคโนโลยีที่จำเป็นในการส่งเสริมการเรียนรู้ การบริหารงานและการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตลอดทั้งการจัดทำแผนการส่งเสริมการเรียนรู้ของจังหวัด ซึ่งต้องสอดคล้องกับแผนการเรียนรู้ของกรม บริบทของท้องถิ่น และแผนการศึกษาแห่งชาติ และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่อธิบดีมอบหมาย มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 8 แห่ง อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากจำนวน 1 แห่ง มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล 48 แห่ง ศูนย์เทียบระดับการศึกษาจำนวน 8 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงจำนวน 2 แห่ง ได้แก่บ้านโคนมพัฒนา ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ และบ้านแพรกตะเคราะห์ตำบลบึงนครอำเภอหัวหิน หอสมุดรัชมังคลาภิเษกวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จำนวน 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอบางสะพาน จำนวน 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดจำนวน 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวน 6 แห่ง บ้านหนังสือชุมชนจำนวน 69 แห่ง บุคลากรในสังกัดจำนวน 233 คน
การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
มีผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ปีงบประมาณ 2565 จำนวนนักศึกษาทั้งสองภาคเรียนรวมทั้งหมด 12,069 คน ปีงบประมาณ 2566 จำนวนนักศึกษาทั้งสองภาคเรียนรวมทั้งหมด 12,369 คน ปีงบประมาณ 2567 จำนวนนักศึกษาทั้งสองภาคเรียนรวมทั้งหมด 12,248 คน ผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ระดับประถม ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ย 47.71 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ย 62.00 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ย 55.90 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ย 58.49 ผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ย 42.91 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ย 45.77 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ย 50.18 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ย 50.19 คะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ย 43.87 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ย 39.33 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ย 40.17 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีค่าเฉลี่ย 36.36
การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง
ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง ปีงบประมาณ 2565 จำนวน 6,171 คน ปีงบประมาณ 2566 จำนวน 7,650 คน ปีงบประมาณ 2567 จำนวน 5,151 คน
การเรียนรู้ตลอดชีวิต
งานการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวนผู้ใช้บริการ 70,116 คน ผู้ร่วมกิจกรรม 212,567 คน ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวนผู้ใช้บริการ 99,308 คน ผู้ร่วมกิจกรรม 134,282 คน ประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวนผู้ใช้บริการ 75,382 คน ผู้ร่วมกิจกรรม 128,946 คน ทิศทางในการบริหารงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตามข้อสั่งการ และนโยบายอื่นๆให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 แผนพัฒนาด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องที่จะใช้เป็นกรอบและทิศทางในการกำหนดแนวทางเป้าหมายในการปฏิบัติงาน ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และบรรลุวิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกัน โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำปรัชญาวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ ตัวชี้วัดความสำเร็จและกลยุทธ์นำมาเป็นทิศทางในการบริหารในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 รายละเอียดโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อให้การขับเคลื่อนงานตามนโยบายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล มีผลลัพธ์เป็นรูปธรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ ปรัชญาคิดเป็นและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ มุ่งสร้างโอกาสการศึกษาการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างมีคุณภาพเท่าเทียมทุกช่วงวัย ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 พันธกิจ จะส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อพัฒนาตนเองและการเรียนรู้ เพื่อคุณวุฒิตามระดับที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และยกระดับการศึกษาของประชาชน ให้สามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีสมรรถนะ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ผลิตและพัฒนาหลักสูตรโปรแกรมการเรียนรู้ สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ วิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และมาตรฐานสอดคล้องกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ และสภาวะการการพัฒนาของประเทศ ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมที่ทันสมัยมาใช้ในการจัด และส่งเสริมการเรียนรู้ให้ประชาชนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่และทุกเวลา สร้างและประสานความร่วมมือเชิงรุกกับภาคีเครือข่ายให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกและแหล่งเรียนรู้รูปแบบต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกรูปแบบทุกที่และทุกเวลา พัฒนาระบบบริหารจัดการภายในองค์กรให้มีความทันสมัย โดยยึดหลักธรรมาภิบาล เพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ พัฒนาและยกระดับศักยภาพบุคลากรทุกประเภททุกระดับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ